สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Fanhero Channel และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเล่า comic ครับ ซึ่งสำหรับ comic ในคลิปนี้ที่เราจะเอามาเล่าก็คือ HULK The End ซึ่ง comic เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนาน Earth สองศูนย์แปดหนึ่ง โดยจะเล่าถึงโลกอนาคตสมมุติที่บรูซแบนเนอร์และฮักได้รอดชีวิตหลังเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลก โดยที่เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ ผู้แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย กฎของธรรมชาติมีเกิดย่อมมีดับ มันเป็นชะตาชีวิตที่ไม่อาจเลี่ยง แต่หากเขาคนนั้นอยากจะตายก็ตายไม่ได้ล่ะ ชายแก่คนหนึ่งเดินร่อนเร่ไปตามพื้นดินที่แห้งแล้งแตกระแหง ความเงียบปกคลุมไปทั่วทุกบริเวณที่เขาย่างเหยียบ ทัศนียภาพแบบเดิมๆทุกๆวัน กลายเป็นความเบื่อหน่าย ชายคนนี้คือบรูซแบนเนอร์ เขาบันทึกวิดีโอผ่านอุปกรณ์ลอยฟ้า ก่อนนั่งลงปล่อยใจจ้องมองภาพพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน สีเขียวของมันช่างสวยงามยิ่งนัก บรูซคิดคร่ำครวญกับตัวเอง เขาคิดว่าตัวเองคงมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีแล้ว เวลาผ่านไปนานมาก ถึงขั้นที่เสียงของความคึกคักศิวิไลซึ่งเคยได้ยินมา ยามนี้ล้วนหลงลืมไปหมดสิ้น บรรยากาศทั้งเงียบเหงาและหนาวเหน็บยิ่ง ในทุกๆวันเขาอยากจะตายไปให้พ้นๆแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะอีกตัวตนหนึ่งของเขา มันไม่ยอมปล่อยให้เขาตาย มันไม่รับรู้ถึงสิ่งใดนอกจากความโกรธ ภาพของมันผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของบรูซ ฉาบทาบกับทิวทัศน์ในยามเย็นนี้ได้อย่างเหมาะเจาะ ใบหน้าของเจ้ายักษ์จอมพลังตัวเขียว ที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของ HULK เมื่อพระอาทิตย์ลับจากฟ้า HULK ปรากฏตัวขึ้น มันเดินไปตามทางด้วยความฉุนเฉียว HULK รู้สึกถึงการมีอยู่ของบรูซในหัวของมัน มนุษย์ตัวกระจ้อยแสนอ่อนแอ มันเกลียดชังบรูซยิ่งกว่าใคร หรือสิ่งใดทั้งสิ้น หากบรูซยืนอยู่ตรงหน้า มันคงกระทืบเขาให้ตายไปแล้ว ดังเช่นแมลงตรงหน้า กล้องลอยฟ้าคอยสอดส่องตามตัวฮักอยู่ใกล้ๆ ฮักที่รำคาญลูกตา ถึงอยากจะทำลายมัน แต่ก็ไม่อาจคว้ามันไว้ได้ทัน ว่ากันว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นมหาสงครามที่จบสิ้นทุกสงคราม นั่นเป็นประโยคประชดประชันโดยแท้ สงครามนั้นไม่เคยจบสิ้น สงครามโลกครั้งที่สองนำทางไปสู่ยุคปรมาณู เมื่ออเมริกาทิ้งระเบิดลงเกาะฮิโรชิมา กับนางาซากิ ลิตเติ้ลบอย และแฟตแมน ญี่ปุ่นได้ประกาศยอมแพ้ ใครสักคนอาจกล่าวว่าการที่ญี่ปุ่นยอมจำนนนั้น เป็นเรื่องที่มีเกียรติน่ายกย่องมาก แต่ตอนนี้เกียรติใดๆล้วนไม่หลงเหลือ โลกใบเดิมที่รู้จักก็ไม่ใช่อีกต่อไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมา บรูซเดินทางไปทั่วดินแดน ผ่านเมืองเก่า พบเห็นซากแห่งอารยธรรมที่ถูกทำลายมากมาย เขาท่องไปทั้งทวีปอเมริกาเหนือทั้งหมด ขึ้นไปยังแคนาดา ลงไปยังที่เม็กซิโก ข้ามผ่านภูเขาสูงชันหลายแห่ง ป่าดิบชื้นในอเมริกาใต้ แม่น้ำก็เหือดแห้ง ต้นไม้ต่างเหี่ยวเฉา ในชีวิตช่วงหนึ่ง แม้ว่าบรูซจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงไปเช่นใด เขาก็ยังคงต้องร่อนเร่เหมือนเดิม ขาของเขานั้นเดินกระโผลกกระเพก แม้อากาศของโลกจะปนเปื้อนไปด้วยรังสี แต่โครงสร้างร่างกายของเขามีภูมิต้านทานแม้ในตอนที่เป็นมนุษย์ และเขาไม่ตายจากความหิว เพราะความสามารถของฮักที่สามารถกินได้ทุกอย่าง แล้วย่อยเป็นพลังงานแบบเพียวๆได้ วันนี้ก็เป็นเช่นเดิม แต่ขณะที่บรูซเดินอยู่นั้น เขาก็รู้สึกถึงการสั่นไหวของพื้นดิน มีบางอย่างกำลังไล่ตามเขามา มันมากมายมหาศาลจนทำให้พื้นสะเทือน บรูซรู้ถึงภัยอันตราย เขาเริ่มออกวิ่งทันที ถึงจะอยากตายแค่ไหน แต่สัญชาตญาณก็สั่งให้เขาทำ สัตว์ร้ายที่ปรากฏขึ้นนั้น มันคือฝูงของแมลงตัวสีดำ พวกมันคือแมลงสาบกลายพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์มักกล่าวว่าเผ่าพันธุ์เพียงหนึ่งเดียวที่จะเหลือรอดในวาระสุดท้ายของโลก ก็คือเจ้าพวกนี้ บรูซรีบออกวิ่ง แต่เขาก็สะดุดล้ม และเสียงในหัวของเขาได้ดังขึ้น ลุกเดี๋ยวนี้ HULK ปรากฏตัวออกมาแล้ว มันเข้าปะทะกับฝูงแมลงที่เข้ามาเป็นล้านตัว พวกแมลงได้เข้ามาลุมล้อมตัวของฮัก และเขาก็เริ่มจมลงไปในคลื่นของพวกมัน บรูซฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาดูวิดีโอที่กล้องลอยฟ้าบันทึกภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ฮักที่ถูกแมลงตัวดำลุมล้อม มีสภาพไม่ต่างไปจากสัตว์ที่ถูกราดด้วยน้ำมันดิบ พอพวกแมลงล่าถอยไปแล้ว ฮักถูกพวกมันกัดกินทั้งเป็น จนสภาพเละเทะ อวัยวะหลายส่วนถูกทึ้งกินไป แต่เพียง สิบแปด นาทีให้หลัง พลังการรักษาก็ช่วยให้ฮักฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติ และฮักก็เริ่มไล่ตามกล้องลอยฟ้าด้วยความหัวเสีย เมื่อทำเช่นไรก็ตามไม่ทัน ฮักจึงหันไปเด็ดตะบองเพชรมานั่งเคี้ยวกินพลางนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ถึงตอนนี้ฮักจะยังมีเรื่องที่กวนใจมันอยู่ แต่อย่างน้อยศัตรูที่มันรู้จักก็ตายกันไปหมดแล้ว และเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าลิกโจนส์ ผู้หญิงที่ชื่อเบ็ตตี้ กับนายพลรอส พ่อของเธอที่เคยตามรังควานมัน ตอนนี้ก็ต่างไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ฮักยินดีที่มันคือผู้ที่ได้หัวเราะเป็นตนสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันว่ามันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ด้านของบรูซเดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่ง มันคือส่วนที่ตั้งอนุสาวรีย์เชิดชูเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ รูปปั้นหล่อของพวกเขายังคงตั้งตระหง่านอยู่ หลังเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนั้น ที่รัฐบาลได้ทำการโต้กลับ ปะทุเป็นสงครามที่นำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่ ไม่มีใครเลยที่มีชีวิตรอด ในตอนที่เกิดระเบิดนิวเคลียร์ ฮักไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่สนใจว่าประชาชนคนบริสุทธิ์นับล้านจะล้มตายจากแรงระเบิด กลุ่มฮีโร่กับวายร้ายก็ตายลงด้วยเช่นกัน เพราะว่าระเบิดไม่ได้เลือกเข้าข้างฝ่ายใด ฮักสนใจเพียงสองสิ่งเท่านั้น คือ หนึ่ง มันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด สอง มันต้องการอยู่เพียงลำพัง แน่นอนว่าด้วยพลังการฟื้นตัวที่รวดเร็ว ก็ช่วยให้เจ้ายักษ์เขียวรอดตาย พลังของมันยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยรังสี แต่มันก็ไม่อยากแยแสสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นเสียงของระเบิด เสียงกรีดร้องของคนตาย และคนที่กำลังจะตาย สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความรำคาญให้แก่มัน ฮักเลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง มันกระโดดตัวไปยังนิวเม็กซิโก สถานที่ที่ตัวมันถือกำเนิดขึ้น และขังตัวเองเอาไว้ในถ้ำ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ก็ยาวนานหลายปีทีเดียว กระทั่งวันหนึ่ง ได้มีแขกเข้ามาหาบรูซ มันแนะนำตัวเองว่ามันคือเรคคอร์เดอร์หุ่นยนต์จากต่างดาว มันเดินทางมายังโลกตามคำขอของหลายเผ่าพันธุ์ เพื่อบันทึกถึงจุดจบของมนุษยชาติ พวกเอเลี่ยนไม่ได้ต้องการเรียนรู้จากความผิดพลาดของมนุษย์ พวกเขาคิดว่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีปัญหา และแค่อยากเห็นมนุษย์นั้นสูญสิ้นไปจากจักรวาลเท่านั้น และบรูซเป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่รอดชีวิตอยู่บนโลก บรูซตะลึงกับคำบอกของเรคคอร์เดอร์ เขาพูดว่านี่เป็นการล้อเล่นกันใช่ไหม แต่เจ้าหุ่นยนต์ตอบว่า มันรู้ดีว่าตัวมันนั้นไม่ได้กำลังหัวเราะ บรูซจึงได้แต่นั่งลงยอมรับชะตากรรม บรูซถามเจ้าหุ่นว่ามันจะฆ่าเขางั้นหรอ เจ้าหุ่นจึงถามกลับว่าคุณต้องการที่จะตายหรือเปล่า ซึ่งบรูซนั้นปฏิเสธ เจ้าหุ่นจึงบอกว่าตอนนี้บรูซอาจคิดแบบนั้น แต่เขาจะต้องเปลี่ยนใจภายหลังอย่างแน่นอน ยังไงซะ การฆ่าก็ไม่ใช่หน้าที่ของมัน มันมีเพียงหน้าที่บันทึกเหตุการณ์เท่านั้น ในเมื่อบรูซยังไม่ตาย การอยู่ต่อของมันก็คงไม่มีความหมาย แต่มันก็ไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ได้เช่นกัน เจ้าหุ่นจึงทิ้งกล้องลอยฟ้าเอาไว้เป็นตัวแทนของมันเอง เมื่อใดที่บรูซตายแล้ว มันจะมาเอากล้องกลับคืน เป็นอันสิ้นสุดภารกิจก่อนที่เรคคอร์เดอร์จะจากไป และในตอนนี้ก็เป็นดังที่เจ้าหุ่นเคยกล่าวเอาไว้ บรูซนั้นเปลี่ยนความคิด เขาไม่ต้องการที่มีชีวิตอยู่ต่อแล้ว จึงทิ้งตัวลงมาจากหน้าผา แต่แล้วบรูซก็ได้กลายร่างเป็นเดอะฮัก เจ้าสัตว์ประหลาดไม่ยอมปล่อยให้เขาตาย มันจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ตลอดกาล ในคืนหนึ่งที่บรูซนอนหลับ เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวยมาก และเขาก็กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง โลกทั้งใบดูมีชีวิตชีวา ทุ่งหญ้าเขียวขจี ท้องฟ้าแจ่มใส ทิวทัศน์นั้นราวกับสวงสวรรค์เอเดน ขณะที่กอดกันอยู่นั้น เธอก็กระซิบข้างหูของบรูซว่า พวกเขาจะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาด้วยกันอีกครั้ง พวกเขาจะเป็นเหมือนอดัมกับอีฟ หรือมากกว่านั้น เป็นพระเจ้า พระเจ้างั้นเหรอ บรูซสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างรุนแรง ภาพสวรรค์เมื่อครู่ได้หายไปแล้ว เขารู้สึกร้อนในหน้าอกเหมือนถูกไฟเผา ตอนนั้นเองบรูซนึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ ตำนานกรีกมีเรื่องเล่าของโพรมีธีอุส เทพไททันผู้นำไฟจากแดนสวรรค์มาให้กับมนุษย์ ไฟที่มอบความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จนโพรมีธีอุสถูกทวยเทพลงโทษ ให้ตรึงร่างของเขาไว้บนยอดเขาคอเคซัส และมีอีแร้งมาจิกกินร่างกาย แต่เมื่อถูกกินร่างกายของเขาก็จะคืนสภาพกลับมาเป็นปกติ วนเวียนเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ บรูซคิดว่าเรื่องของโพรมีธีอุสนั้นมันช่างเหมือนกับฮักมาก ฮักเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคปรมาณู ยุคแห่งเปลวเพลิงและความรู้ ฮักคือไททันผู้กำเนิดขึ้นมาจากระเบิด การคงอยู่ของมันราวกับการถูกลงโทษ ทั้งสองต้องมีชีวิตอยู่ในนรกบนดิน ถูกกินแล้วก็ฟื้นสภาพกลับขึ้นมาใหม่ บรูซรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังล้มเหลวอยู่ อาการเจ็บหน้าอกทำให้ฮักกลับมาไม่ได้ นี่เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ตายอย่างสงบบรูซมองเห็นภาพของเพื่อนที่จากไปของเขา แต่เสียงของเจ้ายักษ์ดังขึ้น ตีกันในหัวของบรูซ บรูซพยายามพูดขอร้องเจ้ายักษ์เขียว ปล่อยฉันไปเถอะฮัก ปล่อยฉันไป เพื่อนของนายอยู่ที่นั่น พวกเราจะได้พบกับความสงบ ได้โปรด ฟังฉันด้วย แต่ฮักไม่ต้องการ มันยื่นคำขาดปฏิเสธสุดใจ มันไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ทุกคนมีแต่จะคิดร้ายต่อมันตลอดเวลา ฮักไม่ต้องการเพื่อน ฮักไม่ต้องการใครทั้งนั้น ปล่อยให้ฮักอยู่คนเดียวเสียที จิตของเจ้ายักษ์เขียวเข้าคุมร่างอีกครั้ง ครั้งนี้ฮักคิดว่ามันจะไม่ยอมปล่อยให้แบนเนอร์กลับมาอีก เพราะหากทำเช่นนั้น มันก็จะตาย และฮักจะไม่ยอมตายอย่างเด็ดขาด เพราะถ้าตายก็เท่ากับพ่ายแพ้ต่อคนที่เคยคิดจะฆ่ามัน และฝูงแมลงสาบนั่น สักวันฮักจะขยี้พวกมันลงให้ได้ ฮักคิดว่ามันไม่สนใจแบนเนอร์ ไม่รู้สึกคิดถึงแม้แต่น้อย มันไม่ต้องการใคร เพราะหากต้องการก็เท่ากับว่ามันอ่อนแอ และฮักจะต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่นั่นก็หมายถึงมันเหลืออยู่เพียงตนเดียวที่อยู่บนโลกอันว่างเปล่าใบนี้ บรรยากาศที่เงียบเหงาและเหน็บหนาวยิ่ง จนทำให้ฮักรำพึงกับตัวเองว่า ฮักรู้สึกหนาวเหลือเกิน ซึ่งนี่ก็ถือเป็นเรื่องราวตอนจบของฮักที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยคิดว่าใจหนึ่งของฮักเนี่ยก็คงจะรู้สึกเหงาครับ แต่ว่าอีกใจก็ไม่อยากยอมแพ้ให้กับคนที่เคยขับไล่ใส่ส่งทำร้ายมัน มันจึงไม่ยอมตาย ดังนั้นการมีอยู่นั้นจึงราวกับคำสาปที่มันจะต้องแบกรับไปตลอดกาล และทุกคนคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ต้องคอยติดตามกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ